ใครที่นอนบนที่นอนนะครับแล้วก็รู้สึกคันตามตัวยุบยิบยุบยิบรู้ไหมครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร เพราะว่าจะมีพวกไรฝุ่นตัวเล็กๆนะครับที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ มันก็จะเกาะอยู่ตามนี่นะครับผ้าปูที่นอนพวกหมอนพวกผ้าห่มพวกนี้นะครับปกตินอนตอนกลางคืนนะครับก็จะตื่นขึ้นมาเกาเนื้อเกาตัวนะครับเพราะว่ามันคันนะครับตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาต่อเนื่อง 5 วันนะครับอาการเหล่านั้นก็หายไปครับทุกคนใช้ดีมากเลยตัวนี้สเปรย์กำจัดไรฝุ่นของละอองไพรนะครับสเปรย์ตัวนี้ทำจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารเคมีนะครับฉีดใส่แขนผมแบบนี้นะครับไม่แสบไม่คันนะครับ มีกลิ่นหอมธรรมชาติกลิ่นหอมตะไคร้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไม่เป็นอันตรายต่อผู้คนไม่เป็นอันตรายต่อเด็กด้วยนะครับก็ฉีดไว้ตอนเช้านะครับทุกคนพอตอนเย็นกลับมาเข้าห้องนี่โอ้โหกลิ่นหอมชื่นใจมากกลิ่นหอมสมุนไพรนะครับนี่ตามผ้าห่มพวกนี้ฉีดใส่ได้เลย ใช้ดีมากครับทุกคนตัวนี้ใครไม่มีเวลาที่จะเอาผ้าปูที่นอนพวกหมอนพวกผ้าห่มไปซักนะครับแนะนำให้เอาสเปรย์กำจัดไรฝุ่นของละอองไพรตัวนี้ไปใช้ขวดนี้บรรจุ 300 ml นะครับใช้ดีเลยครับทุกคนอยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ในคลิปนี้นะครับใครสนใจก็ตามเข้าไปกดได้เลยครับ